ด้วยบทที่จากเพนกวินมาเป็นคนเงี้ยเราไม่รู้ว่ามันต้องทำตัวยังไงเพราะเราไม่เคยมันไม่เคยมีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตเราอย่างเงี้ย
ก็อยากเป็นนกแก้วเพราะว่าสวย <laughs> สีสวย
ผมอยากเป็นนกอินทรี
เป็นอินซีมาล่านกแก้วหรือเปล่า
อ่า ฮะ ล่าไหม
ล่านกแก้ว
บู๊มันมาก
หนุกมากๆ
น้ำตาร่วงครับพี่คาดหวังเลย
รักทุกคน
แล้ววันนี้ Kazz Magazine อยู่กับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
Caged Again บอกกงๆว่ารักเธอ
สวัสดีครับผมเบนครับรับบทเป็นซันครับ
สวัสดีครับผมใจครับรับบทเป็นจูเนียร์ครับ
สวัสดีครับเจ้านายนะครับรับบทเป็นจอร์จครับผม
อ่า
สวัสดีครับผมโนเกียนะครับรับบทเป็นเจ๋งครับผม
จากชื่อเรื่องครับบอกกรงๆว่ารักเธออ่าหนีไม่พ้นเป็นสัตว์แน่นอนครับผมก็เป็นเพนกวินนะครับที่ได้มาเป็นคนครับแล้วก็ได้มาเจอเรื่องราวต่างๆแล้วก็ได้มาเจอซันครับใช่ที่เป็นพระเอกของเรื่องนี้ครับใช่
ครับก็ผมรับบทรับบทเป็นซันนะครับซันเนี่ยเป็นหนุ่ม introvert มีเอ่อมุมของตัวเองเยอะๆมากๆเลยอย่างเงี้ยครับจากหลายๆคนที่ได้เห็นจากโปสเตอร์ไปแล้วอะไรเงี้ยเขาเขาเขาก็เป็นเสือดำเหมือนกันอะไรเงี้ยเป็นเป็นเสือดำที่กลายมาเป็นคนซึ่งมันมันยิ่งท้าทายเข้าไปอีกเพราะว่าไอ้เสือดำตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นคนแล้วมันจะใช้ชีวิตยังไงต่ออะไรเงี้ยความความยากของบทนี้ก็คือมันมันต้องไปดู character ของเสือมาจริงๆอะไรเงี้ยครับว่าเขาใช้ใช้ชีวิตยังไงเขากินยังไงเขาเดินยังไงเขานอนยังไงอย่างเงี้ยครับมันความยากมันอยู่ตรงนี้
character ที่ผมได้รับเนี่ยก็คือเพนกวินนั่นเองครับใช่ก็ถือว่าท้าทายครับเพราะว่าอย่างที่เบนพูดเลยเนาะเราก็ต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์ครับน้องเพนกวินอยู่ยังไงกินยังไงสายพันธุ์ต่างๆครับเราต้องแบบดึงดึง character ของน้องมา mix กับตัวผมเองด้วยครับส่วนตัวจูเนียร์เนี่ยเป็นคนที่ขี้เล่นดื้อเอาแต่ใจชอบกินปลาชอบอยู่ในน้ำอ่าแต่ว่าตัวผมเนี่ยก็ขี้ดื้อเล่นเอาแต่ใจแต่ว่า ไม่ชอบอยู่ในน้ำไม่ชอบกินปลาเงี้ยผมก็ต้องทำไงก็ได้ให้มันแบบให้ตัวผมเองแล้วก็ character ของจูเนียร์เองเนี่ยเข้ากันครับใช่
ครับก็ส่วนตัวละครเจ้าจอนนะครับจอร์จเนี่ยเป็นหนุ่มมัธยมเนาะที่มีความแบบว่ากวนๆขี้เล่นแบบว่าผงผางแล้วก็ที่สำคัญคือเขาเป็นคนที่กล้าแสดงออกเป็นคนตัวของตัวเองมากๆแล้วก็เป็นคนที่ชีวิตติดคอนเทนต์นะครับด้วยความที่เจ้าจอร์จเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองมากๆแล้วก็แบบเป็นคนที่กล้าแสดงออกเนี่ยตัวผมเป็นคนที่ขี้เขินเนาะเลยแบบว่าต้องเลยต้องไปฝึกพูดกับตัวเองหน้ากระจกอะไรอย่างเงี้ยไปฝึกเต้นร้องเพลงเพราะว่าเจ้าจอร์จนี่เขามีความสามารถเยอะมากๆครับผม
อืม อ่า อ่า
ครับของผมก็ได้รับบทเป็นเจ๋งนะครับเป็นเด็กเนิร์ดครับซึ่งก็ต่างจากผมครับเพราะว่าผมก็ไม่เนิร์ดครับ
ถูก
<laughs> ผมก็ค่อนข้างที่จะฉลาดน้อยกว่าเจ๋งครับเอาให้พูดง่ายๆอ่าเจ๋งก็จะมีความ
เออ
เอ้พูดให้ดูดีไงพูดให้ดูดีใช่แต่ว่าเจ๋งก็มีความที่แบบฉลาดแล้วก็มีความแบบเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นคนที่อยู่เงียบๆคนเดียวครับใช่ครับแล้วก็ซึ่งต่างจากตัวผมครับผมก็จะเป็นคนแบบ
อ่า
friendly อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าความยากของมันคือด้วยบทด้วยอย่างเงี้ยครับด้วยด้วยบทที่จากเพนกวินมาเป็นคนเงี้ยเราไม่รู้ว่ามันต้องทำตัวยังไงเพราะเราไม่เคยมันไม่เคยมีอะไรอย่างงี้เกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตเราอย่างเงี้ยเอ่อด้วยด้วย location ก็ด้วยครับเพราะว่า location ที่ที่เราไปถ่ายมาคือโหดๆหินๆทั้งนั้นเลยเช่นแบบว่าในป่าในถ้ำอย่างเงี้ยครับผมว่าหลักๆคือมัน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 ด้วยที่เราต้องถ่ายทอดมันออกมาว่าเราจะเล่ามันยังไงอะไรเงี้ย
ที่ถามที่สุดดีกว่าใครเป็นที่สุดแห่งการกินเก่ง
เบนจามินกรีนเวล
ใช่ครับ
อืม
มันมีเสียงแตกครับ
ไม่มีเสียงแตกทุกคน
แตกหน่อยได้ไหมเสียงเสียง
ทุกคน ไม่ได้
กินเก่งแล้วก็หลับเก่งด้วยครับ
เออ
ใช่กินกับนอนสองอย่างในกองถ้าว่าง
เป็นเสือดำครับ
อืม
แล้วใครคือที่สุดแห่งการนอกบทหมายถึงว่า
เขา
โอ้ยนอกบทเหรอ
โอ้ย โอ้ย
นอกบทเหรอ
ใครวะ
นอกบทเหรอนะ
ก็พี่พี่นายเนี่ยเขาก็จะนอกบทบ่อย เพราะว่าพี่นายเขาก็
พอไว้เอา
เอ็มพวายอ่า ไม่ค่อยอ่านบทเท่าไหร่เพราะว่าอ่า
เฮ้ย ใช่
แปลกๆแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
แปลกๆเออ
ส่วนมากส่วนมากพวกกับเขาจะให้ผมสองคนชอบ improvise ใช่
ใช่เออเพราะว่าเวลาแบบอิมพอยก็จะมีเสน่ห์เนาะเอออย่างตัวพี่นายเอง
เอ้า มีบทไม่มีเสน่ห์เหรอ
ก็มีเสน่ห์แต่ว่าเวลาเราพูดไอ้นั่นมันมีเสน่ห์กว่าไง เออ
และที่สุดแห่งการแบบเฮ้ยถ้าเข้าซีนแล้วต้องแกล้งคนอื่นแน่นอน
ก็
ก็
พี่นายอ่ะ
เอ้า
มันมันเคยมีซีนหนึ่งที่มันจะเป็นมันจะมีเค้กอย่างเงี้ยในในซีน
อ๋อไปเค้กติด
แล้วแล้วคราวเนี้ยเหมือน
ก็ยังคงเป็นพี่นายอยู่ดี
เหมือนเหมือนมันต้องเล่นกันแล้วคราวเนี้ยเขาเขาก็จับเค้กมาแล้วก็โอ้ยน้องชายพี่อย่างเงี้ยโอ้ย
ก็เออ
แล้วก็เอาเค้กมาป้ายหลัง
เออแบบปลาเค้กอะไรอย่างงี้ใช่ก็ยังคงเป็นพี่นายเหมือนเดิม
เอ็นดูน้องเลยแกล้งรักหลอกเลยหลอกเล่น
อืม เออ เออ
แล้วมีความแบบที่สุดแห่งความน่ารักไหมในกอง
นี่ครับนี่ครับคนนี้เลยครับ
เฮ้ยนี่ครับ
เออจริงเหรอ
เขาเหมือนในซีรีส์เลยครับ
เออ
ผมดูไปนั่งดูซีรีส์แบบเฮ้ย นี่จ่ายหรือจูเนียร์เนี่ยคือแบบเหมือนกันมากอะไรเงี้ย
เออ
เขาเหมือนจูเนียร์หรือเขาเหมือนเพนกวิน
เขาเหมือนเพนกวินด้วยเหมือนจูเนียร์ด้วย
เออทั้งคู่เหรอ
ใช่
เออ
โนเกียเขาแบบมีความที่สุดของเรื่องอะไร
คือพี่เกียร์ความที่สุดของเขาก็คือพูดไม่รู้เรื่องอะครับอ่าทุกคนฟังนะ
รู้เรื่องอยู่รู้เรื่อง
อ่าทุกคนฟัง
นี่แหละครับตัวผมครับอย่าอย่าพูดถึงเพลงเพลง
อ่า คือในในบทอ่ะก็จะแบบอ่าเป็นเด็กเรียนเด็กเนิร์ดแต่ตัวจริงก็คือพูดไม่รู้เรื่องแบบถาม A ตอบ Z ถาม Z ตอบ B อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าก็เป็นเสน่ห์ของพี่เกียร์อีกอย่างหนึ่งอ่าแบบคนที่กองก็เอ็นดูเพราะว่าเขาเหมือนจริงใจด้วยเวลาแบบคิดอะไรก็พูดอะไรก็แบบคิดอะไรก็พูดเลยอะไรเงี้ยใช่ครับอืมแต่บางทีก็น่าหยิกเหมือนกัน
ครับ
เป็นคน friendly โนเกียเป็นคน friendly ทุกคนแบบเข้าถึงกันได้อะไรเงี้ย
<laughs> เออ ใช่ครับ จ่ายอะอยากเป็นนกเพราะว่าจ่ายอะเหมือนแบบตอนเด็กๆก็คือตอนนั้นนอนกลางวันแล้วก็จ่ายอะเห็นนกบินผ่านหน้าต่างตอนนอนกลางวันแล้วก็รู้สึกว่านกมีความอิสระตอนนั้นจ่ายไม่ชอบนอนกลางวันครับแล้วก็ชอบนกมาตลอดเลยจนตอนนี้ก็ ก็ยังชอบความอิสระของนกที่โอเควันนี้ฉันอยู่ตรงนี้แล้วก็เอ๊ะเหงาจังบินไปที่อื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ชอบแบบความที่แบบฉันคิดอะไรฉันก็บินใช่ใช่ครับความอิสระใช่
เลือกได้เราเลือกเราเลือกไหมหรือว่าเราอยากเป็นไอ้นกทุกชนิดเลย
เอออย่าเป็นอะไร
ก็อยากเป็นนกแก้วเพราะว่าสวย <laughs> สีสวย
ค่ะ
เพราะว่าสีสวย
จบ
ใช่ครับเออ
จบทีเดียวนะครับ
อ่าอ่ะเราพี่อ่าเบนอยากเป็นอะไร
อ่าผม ผมก็อยากเป็นนกเหมือนกันแต่ว่าผมอยากเป็นนกอินทรีเพราะว่า
อื
ผมผมเคยไปผมเคยไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมามันบอกว่านกนกทุกสายพันธุ์เลยเวลามันมีฝนเนี่ยมันจะหลบอยู่ใต้ต้นไม้แต่ว่านกอินทรีมันจะบินเหนือเมฆฝนไปอีกผมรู้สึกมันมันมันเจ๋ง
ม ตัวพ่อนก
เป็นอินซีมันล่านกแก้วหรือเปล่า
อ่า ฮะ ล่าไหม
ล่านกแก้ว
อ่าอ่าพี่นายอ่ะ
อ่าผมส่วนตัวผมนะครับผมอ่ะอยากเป็นแมวเพราะว่า
คนนี้
แบวแบวเลย
ว่าแมวที่บ้านผมเนี่ยเป็นผมมีแมวเนาะแมวที่บ้านผมเนี่ย
เออ
มันจะแบบเวลาแบบมันมันไม่สนใจเรามันก็จะนิ่งๆแต่ว่ามันอยากได้อะไรมันจะขี้อ้อนผมส่วนตัวผมเป็นคนขี้อ้อนเวลาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเลยแบบว่า
อืม เออ
อยากจะเฮ้ยเราเหมือนแมวอยู่นะอะไรเงี้ยเวลาแบบเฮ้ยอยากได้อะไรก็
เออแบว
ก็นิดนึงเวลาอยากได้อะไรก็จะอยากจะอ้อนแม่อะแม่แม่คะซื้อให้หน่อยอะไรอย่างงี้ใช่
เราเป็นดาวยัง
แมวเหมียว
ไหนลองอ้อนสิอ้อนเลย
อ่า อ่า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 ก็บอกตัวเองขี้อ้อนเองเออ
เรียบร้อย นะครับก็ขอฝากทุกคนนะครับมาดูซีรีส์ Caged Again กันเยอะๆนะครับบอกเลยว่ามีความน่ารักของทุกๆคนแล้วก็ เขินนะ แค่นี้แค่นี้ก่อนแค่นี้ผมเขินแล้วเนี่ย
อ่า แมวขี้เขินมากอ่าพี่เกียร์
ผมครับต่างจากเจ้านายครับผมเป็นมดครับไม่ต้องอ้อนครับรอกินอาหารคนที่กินอาหารเหลือครับ
เออ เออนี่ละ
หมดไปเลย
แต่หมดใต้เร็วนะ
ไม่แต่แต่ว่าไม่แต่ว่าที่ผมชอบที่ผมชอบมดเพราะว่าผมชอบความอบอุ่นครับเพราะว่ามดมันจะอยู่ในรังมันจะอยู่ด้วยกันแบบหลายๆตัวอะไรเงี้ยอยู่แบบมิตรภาพ
อื ม
แต่ว่ามดมันใช้ชีวิตแบบแบบชนชั้นนะพี่
อะไรเงี้ยครับ ไม่สนอ่ะจะเป็นมดอ่ะอยากเป็นมดอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
อ่า อ่า
เออ ใช่ครับ
แต่มดงานตายไวนะ
มดอะไรก็ตายตายเลยมดอ่ะ
อยากเป็นว่าตัวเล็กๆที่มีความสำคัญกับการ
โอ
ใช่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 
้
โอ้
ครับ ประมาณนั้นแหละครับเออ
ใช่อยากอยากเป็นโมดอ่า
ครับมดทรยิตอะไรเงี้ย
โอ้ย
มุกมุกเก่าแล้วมุกเก่าแล้วไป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 
โอ้ย ส่วนตัวจ่ายสิ่งที่อยากนำเสนอก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ซี จี ครับที่แบบทำมาแล้วก็ส่วนตัวจ่ายเองจ่ายชอบความน่ารักของ character ของจูเนียร์ครับแบบคือไม่ได้อวยนะว่าตัวเองแบบไอ้นั่นแต่ว่าคือพอจ่ายได้มาดูจ่ายเล่นเองอะครับจ่ายก็รู้สึกว่าเออจูเนียร์มันมีความบองบองเนาะแบบในหลายๆเรื่องที่แบบที่เขาแสดงออกมาอย่างเงี้ยครับใช่ผมรู้สึกว่าตรงนั้นอะเป็นเสน่ห์ของจูเนียร์ครับแล้วก็อันนี้คือสิ่งสำคัญคือจูเนียร์เนี่ยเคยเป็นคนครั้งแรกแต่ว่าก็ได้ซันมาช่วยครับในการใช้ชีวิตความฝันของเขาคือเขาได้ไปขั้วโลกเหนือสุดท้ายก็ได้ไปหรือไม่ได้ไปก็ต้องรอติดตามดูครับใช่ อ่า
นอกจาก ซี จี ครับที่อยากนำเสนอก็คือมันจะมีแง่คิด
เออ
ของหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องในโรงเรียนเรื่องในโรงเรียนเรื่องเพื่อน
อืม
แล้วก็อย่างที่สำคัญคือเรื่องครอบครัวครับเดี๋ยว
ทุกคนก็จะได้
ได้เจอเพราะว่าทุกคนทุกตัวละครมีปมหมดไม่ว่า
เออ อืม
จะเรื่องครอบครัวเรื่องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะมีแง่คิดหลายๆอย่างที่ซีรีส์เรื่องนี้อยากจะเสนอให้ดูครับ
อืม ใช่
ครับก็จะมีเรื่องของการข้ามสายพันธุ์ครับระหว่างสัตว์เสือดำกับเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะทุกคนเข้าใจยังถาม A ตอบ Z อ่าอันนี้คือเคตัวอย่าง อ่ะอ่ะ
ก็อยากให้เห็นระหว่างเสือดำกับเพนกวินไงว่าเขาแบบมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง
อ่าแพนกินเวอร์
เพนเพนกวินเออเพนกวินใช่ครับว่าเขาแบบว่าจะอยู่ด้วยกันยังไงเพราะมันเป็นสัตว์ที่แบบคนละสายพันธุ์ใช่ใช่แล้วก็ด้วยตัวละครผมผมกับเจ้านายด้วยครับที่แบบว่าผมก็เป็นเด็กเนิร์ดแล้วเจ้านายก็เป็นคนแบบ
อ่า อ่า คนละสายพันธุ์
ใช่
extrovert อะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบต่างกันสุดขั้วกับต่างกันสุดขั้วเหมือนกันก็แบบ
อืม อืม ใช่
มาเจอกันอะไรเงี้ย
สี่หนุ่มสี่มุม
แต่ว่าสำหรับจ่ายสิ่งที่แบบจ่ายรู้สึกว่าลืมไม่ได้เลยคือความแฟนตาซีของเรื่องนี้ครับใช่แบบอันนี้คือมันยังไม่มีซีรีส์ที่ไหนแบบทำเราทำแบบข้ามสปีชีส์เลยแบบใช่ซึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ แบบสับปะ
ใช่แบบแบบสับเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้อยากให้ทุกคนติดตามดูว่า วี ที วี Original กับ Brand Pink Cinema เขาจะทำถึงแค่ไหนครับอ่า
นี่
อ่าอ่าเดี๋ยวคุณเบนจะตอบตอบเดี๋ยว
ไม่ให้ผมจบเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ตอบเลย
เละ
ผมยังไม่ได้ตอบเลยคุณตัดซะแล้ว
อ่าอ่าอ่าตอบ
ผมว่าความน่าสนใจของเรื่องนี้มันคือการที่เราได้ได้ได้คอยติดตามว่าไอ้เพนกวินตัวเนี้ยมันจะใช้ชีวิตยังไงในใน part ชีวิตของมันในช่วงนี้ตอนในในในช่วงเปลี่ยนผ่านจากเพนกวินกลายเป็นคนเนี่ยมันมันจะอยู่ยังไงต่อไปอย่างเงี้ยให้ให้มันอยู่รอดได้ เพราะว่ามันมันก็เหมือนเหมือนเด็กทารกคนหนึ่งเลยที่แบบว่าไม่รู้ภาษาไม่รู้ไอ้นี่คืออะไรโทรศัพท์คืออะไรมันคืออะไรไม่รู้สี่เหลี่ยมๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันเหมือนเด็กทารกเลยแล้วมันมันเลยเป็นความน่าน่าสนใจที่ว่าเราจะติดตามมันยังไง บู๊มันมาก
หนุกมาก
น้ำตาร่วงครับพี่คาดหวัง
รักทุกคนก็เป็น character ของ
spoil spoil
ก็ spoil
spoil spoil วันละทุกคนนะ
มันมีบางบางบางอย่างที่แบบคาดไม่ถึงเว้ยเรื่องเนี้ยแล้วถ้าแล้วทำไมถึงเขาไม่รักล่ะอะมันก็ต้องมีเรื่องราวถูกไหม
ใช่
ซึ่งสิ่งนี้ทุกคนก็ต้องติดตามนะครับ
อ่า ครับก็สามารถดูซีรีส์เรื่อง Caged Again ได้นะครับ ทาง WeTV เท่านั้นนะครับ ทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มครับ
ใช่ครับแล้วก็อย่างตามเดิม วี ที วี นะครับถ้าสมมติสมัคร วี ไอ พี เนี่ยก็สามารถดูก่อนได้กี่ตอนพี่พี่นายฮะ
หนึ่งตอนครับผม
อ่าถูกครับ
ๆแล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับ
ถ้าสมมติเป็น
เออ
on อี พี สามก็จะมี Caged Again อี พี สาม
อ่าใช่ครับ
ครับผม
โอเคค่ะ และนี่คือนักแสดงจาก Caged Again บอกตรงๆว่ารักเธอค่ะ
เย้